สภาพธรรมชาติที่แท้จริงของจิตวิญญาณของคุณคือ ความรัก แสงสว่างและความสุข เพราะที่ซึ่งความรักไหลออกมาจากใจที่เปิดกว้าง ทอดสมออยู่ในจิตวิญญาณ แสงที่สุกใสจากภายในจะส่องประกายราวกับดวงอาทิตย์ ความยินดีและความกตัญญูไหลตามธรรมชาติ ราวกับมีชีวิต น้ำที่ใสราวกับคริสตัลที่เดือดพล่านแห่งชีวิต ฝนแห่งพระพรหลั่งไหล จิตวิญญาณที่เปิดกว้างจะได้รับทุกสิ่งอย่างกตัญญูและสง่างาม ซึ่งพระเจ้าประสงค์จะมอบให้เขาหรือเธอ เมื่อเราอยู่ในสภาพธรรมชาติอย่างแท้จริง เราร่วมสร้างสรรค์ด้วยความรักในวิถีทางสูงสุดและดีที่สุด ทุกสิ่งที่ช่วยยกระดับชีวิต ขยายความงดงาม ความกลมกลืน ความสามัคคี รัศมีภาพออกไป เรายอมรับคุณสมบัติของเทวทูต เทวดา และกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ภายในตัวเราอย่างเต็มที่ และจิตวิญญาณที่ดำเนินชีวิตให้พลังชีวิตแก่เรา ของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อเรากลับคืนสู่สภาพธรรมชาติตามธรรมชาติของจิตวิญญาณของเรา และจะสิ้นสุดลงในปี สองพันสามสิบสอง เมื่อถึงระดับสูงสุด จูดิธ ครูเซต